เสร็จแล้วครับพี่น้อง ย้ายไป จุดนึงครับ ลากขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับ ไปลุยกันเลย คู่หูอยู่กับคู่หูครับ นี่ดูคู่หูผมนี่นี่คนคนขยันนะ <laughs> บีบเสร็จแล้วแกสอบ แป๊บ ไปลงอีกจุดนึงครับ ไปครับ โรงงานโคตรใหญ่ครับ มาแรกๆก็มาเปิด อยากมา เก็บงานนี่ครับ แต่มาเก็บงานรอบนี้ไม่ได้มางานเช้าเป็นงานเมาตัวเอง รับเหมาทำพื้น เนี่ยพื้นที่ทำทำเนี่ย บริษัทผมรับมาทำเองหมด มีบริการครบวงจรนะ นี่รอบงานเลย โรงงานนี่น่าจะทำเกี่ยวกับอาหารพวกอาหารหมาอาหารแมวนะ ทำเหมือนของเนเล่ประมาณนี้แหละ ชึบ โอ้ติดตรงกระเช้านี่เอง โอ้เกะกะเต็มไปหมด พูด พูดว่า ไปไปไปเลยไปเลย เพื่อให้พ้น คู่คู่ผมนี่ขับรถสุดยอดอยู่แล้วที่แคบเนี่ยซอกแซกซอกแซกสุดยอดขับรถอ่ะเก่ง ยอมรับแกนะ ขับรถนี่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ ซอกแซกซอกแซกนี่สุดยอด ใจถึงพึ่งได้เลยขับรถสิบล้อ สุดยอด เชิบเชิบเชิบ ดูกันยาวๆไปเลยครับพี่น้อง ดูกันยาวๆไปเลย โอ้แต่เป็นรอยยางมานี่สบายแล้ววิ่งปื๊ดเลยมันต้องมี <laughs> นี่แหละ งานเทพื้นจบอะไรจบอย่างเงี้ยต้องเป็นงานรอยาง ถ้าไม่รอยางก็ เจ ซี บี แต่มันแพงรอยาง นี่รอบโรงงานเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละ เมื่อกี้อะ อยู่ตรงเคนนู่นแหละ พอดีติดเคนไปไม่ได้ เลยขับอ้อมโรงงานเลย ออกมาสู่ถนนใหญ่แล้วครับ โอ้ยเสียงฟังเสียง ฟังเสียงท่อสุดยอดท่อ เสียงท่อนี่เบิ้ลนี่สะใจอ่ะ สุดยอดนะเสียงท่อนะ ปื๊บ นี่มาเข้าช่องประตูนี้ครับพี่น้อง มาเก็บงานตรงนี้ต่อครับ อะไรเก็บงานไปเรื่อยๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่แหละ จะมาเก็บงานต่อตรงนี้แล้วครับ รับเหมาทำพื้นอย่างเดียว โอ้สภาพงานมาแก้สอบต่ออีกแล้ว แก้สอบต่ออีกแล้วครับพี่น้อง ลุยต่อแล้วบัดนี้ลุย ลุยอย่างเดียว ไม่มีอะไรกินมั่งเลยอะ เก็บตรงนี้จบอะไรจบ น่าจะเรียบร้อยแล้วไปพี่น้องลุยต่อ ปุ้ม วันนั้นลงอย่างนี้แหละ ขวดน้ำเอาไว้ดีนะขวดน้ำแล้ว เราลงปุ๊บเนี่ยเราเดินหน้าปุ๊บมันไปยัดในตรง คอนโทรล บังคับล้อ อุ๊บ เรียบร้อย